สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า
สุขนี้กับโครงการรักลายสือลายมือไทย
พูดถึงคนไทยนั้นมีอยู่หลายชนิดบางอย่างพูดอังกฤษเรียนแบบฝรั่งเสียง U U I I ภาษาไทยลืมสิ้นข้าวมือมายักกินท่านไปกินขนมปัง
เราเขียนคำว่า
เกษตรช่วยชาติ มีกิน มีเกียรติ
นี่แหละครับนี่เป็นวิชาชีพส่วนใหญ่ของพ่อแม่พี่น้องเรา ในพื้นถิ่นที่นี่ อยู่อย่างมีกิน และก็มีเกียรติลุงคำรณให้หนูๆคัดลายมือนะครับมีม.2 ห้องหนึ่งกับม.5 ห้องหนึ่งเพื่อต้องการกระตุ้นจิตสำนึกของหนูๆเนี่ยให้รัก วัฒนธรรม ด้านลายมือของเรามันจะติดตัวเราตลอดไปถึงวันตายเอกลักษณ์ของชาตินะครับที่หนูได้เขียนลงไปเนี่ยรักษามันไว้แล้วก็วันนี้มีผอ.โรงเรียนต่างๆมาร่วมเขียนด้วย ก็ดูแล้วนะครับไม่แพ้กัน เนี่ยผอ.ของท่านนะครับ <laughs> เขียนได้สวยนะครับก็ต้องชื่นชมนะครับว่าหนูมีความตั้งใจ
ลายสือ
ลายสือไทยเป็นเรื่องที่ ถือได้ว่าเป็นกระบวน งานที่จะต้อง มีการขยายผลไปสู่การพัฒนาคนโดยราก
ภาษาของชาติ
ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ ถ้ารู้ความหมายที่มาจะมีคุณลักษณะของคนที่ประจำชาติ ถ้าให้เก่งให้ดีก็ต้องรู้จักคิดแล้วก็วิเคราะห์สังเคราะห์ต่อไปได้ ก็สามารถที่จะนำตัวเองได้ แก้ไขปัญหา และก็อยู่ท่ามกลางของสังคมที่เปลี่ยนแปลงได้ครับ
ลายมือพาหาเรื่อง
ลายมือสามารถสื่อให้คนรักและคนเกลียดได้ ขึ้นอยู่กับเจตนาและความคิดของแต่ละท่านเป็นหลักครับ
คนบุรีรัมย์ถึงตัวดำแต่ใจขาวจริงนะจ๊ะน้องสาวคนตัวขาวอาจแพ้ตัวดำคนที่นี่ก่อนเคยกินน้ำต่ำแต่เดี๋ยวนี้หมดแล้วงามคำคนบุรีรัมย์ไม่ต่ำน้ำกิน ทลนจบหท้ายแล้วนะ <laughs> จะบอกให้
รักลายสือลายมือไทย
พวกเราโอเคไหม
Yes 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 อันนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างนักเรียนกับผอ.ปรากฏว่ากินกันไม่ลง <laughs> เพราะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงลงจะลง
คำรณหว่างหวังศรีส่งสุขให้ทุกที่กับโครงการรักลายสือลายมือไทยที่โรงเรียนไทยเจริญวิทยาปะคำบุรีรัมย์
อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน